สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบคลิป 12 ราศีกันนะคะ คลิปเนี้ยเป็นคลิปสั้นๆ เราจะพูดถึงการย้ายของดาวศุกร์สำหรับชาวราศีสิงห์ ทีเนี้ย ดาวศุกร์เนี่ยก็จะย้ายตั้งแต่วันที่ 9 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 1 สิงหาคม มาอยู่ที่ ราศีกรกฎ ได้ตำแหน่งราชาโชค ซึ่ง ดาว ของราศีกรกฎก็คือดาวจันทร์ ดาวจันทร์ศุกร์อยู่เรือนจันทร์นี่เขาเรียกว่าคู่ชู้คู่มีเสน่ห์ อันนี้คือในบริบทของเขา แต่ถ้าตามความหมายรวมๆก็มองว่า เหมือนกับ คุณจะได้รับความช่วยเหลือ อุปถัมภ์เกื้อกูล จาก คนอื่น หรือหน่วยงานหรือสถานการณ์อื่นๆก็ได้นะ อันนี้ก็ต้องดูว่าบริบทของแต่ละคนเป็นเรื่องอะไร ทีเนี้ยดาวศุกร์เนี่ยของคุณน่ะชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นเรือนสาชะกับกัมมะมาอยู่เรือนวินาศใช่ไหมคะ วินาศเนี่ยนะก็เลยบอกว่าให้มองสองมุมก่อน มุมบวกก็คือเป็นสิ่งที่ดีๆ คือคุณจะได้อะไรเพื่อนสังคมรอบตัวคุณนั่นแหละ หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งตัวบุคคลเนี่ย ช่วยเหลือก็ได้ หรือการเดินทางคุณก็ เดินทางได้ปลอดโปร่งโล่งสบาย มีการก็ได้ ให้ความช่วยเหลืออย่างดี เดินทาง แบบ พระราชา อาจจะมีคนขับรถถ้าคุณไม่ต้องขับรถก็ได้ หรือคุณเดินทางไปไหนเนี่ยเขาอาจจะมีคนมารับคุณ ก็ได้ คือนี่ต้องดูต่อหลายคนนะ แล้วทีเนี้ย หรือบางคนเนี่ยอาจจะได้เจอ มิตร จากการเดินทางเอง แต่ทีเนี้ย นั่นก็เลยบอกว่าสังคมสมัยเนี้ยคือมันกว้าง แล้วมันก็จะเป็น ให้ระวังเรื่องพวกมิจฉาชีพมาในรูปแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้คือให้ระวังแล้วกัน ให้ดูกันดีๆ เช็คประวัติกันให้ดีๆ แต่ถ้าเรามองในมุมลบปุ๊บเนี่ย หมายถึง เพื่อนฝูงเราคนรอบตัวเราเนี่ย อาจจะมีปัญหาอะไรให้คุณแก้ไขก็ได้ หรือเจ็บไข้ไม่สบายก็ได้ อันนี้คืออีกมุมหนึ่งนะ มุมลบ แต่นะมองว่าถึง เพื่อนฝูงคนรอบตัวคุณไม่สบาย เขาอาจจะได้ เนี่ยได้โรงพยาบาลดีๆก็ได้ หมายถึงโรงพยาบาลก็ได้ โรงพยาบาลดีๆก็ได้รักษา หรือได้พยาบาลที่ดูแลเอาใจใส่ก็ได้ อันนี้คือให้ดูแต่ละคน คือยกตัวอย่างให้เห็นมันจะได้เห็นภาพ และทีเนี้ยดาวศุกร์เองมันก็หมายถึงเรื่องของกัมมะใช่ไหมคะ กัมมะเนี่ยอยู่เรือนวินาศ มุมบวกก็คือ คุณอะงานจะต้องไปทำอะไรที่อยู่เบื้องหลัง หรือบางคนงานคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น บางคนการงานคุณอาจจะมีความลึกลับซับซ้อนมากขึ้นก็ได้ หรือจะไปเกี่ยวข้องกับงานเกี่ยวงานพวกลึกลับอะไรอ่ะ ก็ต้องไปดูนะของแต่ละคนว่าลึกลับแบบไหน อย่างเช่น งานคุณอาจจะเกี่ยวข้องพวกสายมู หรือพวกเนี้ยไพ่ยิปซีหรือการดูหมออะไรพวกนี้ก็ได้ แต่ทีเนี้ย พอเรามองในมุมลบปุ๊บ งานคุณเนี่ย มันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นให้คุณแก้ไข แต่ทีเนี้ยอยู่เนี้ยเห็นไหม ศุกร์อยู่ในเรือนจันทร์ยังไงก็เป็นคู่ไม่ใช่คู่ ขัดแย้งกันน่ะ คุณจะมีคนคอยคุณมีคนคอยช่วยเหลือคุณ สิ่งที่ช่วยเหลือคุณนะก็มองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของอะไรอ่ะ อย่างคนที่ทำสายมูต่างๆนี่ยกตัวอย่างฟังนะ คนทำสายมูเอง หรือคนที่ทำเกี่ยวเรื่องพวก ศาสตร์ลึกลับอะไรแบบนี้ไพ่ยิปซี หมอดูอะไรประมาณเนี้ยนะมองว่าคุณอาจจะมีเทพ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยคอยช่วยเหลือคุณอยู่ก็ได้ หรือ สถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งก็ได้ช่วยเหลือคุณให้ รอดพ้นจากปัญหาอุปสรรคต่างๆตรงนั้นได้ อันนี้คือในมุมมองของ ที่ดาวศุกร์เป็นราชาโชคและอยู่ในเรือน จันทร์นะคะ ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ คือก็มองว่าไม่น่าติดขัดอะไร และทีนี้เราก็มองอีกมุมหนึ่งว่าในอีกบริบทหนึ่งเนี่ย ทางโหราศาสตร์แล้วเนี่ยดาวศุกร์ก็เป็นตัวแทนของการเงินก็ได้ ตัวแทนของเรื่องความรักก็ได้ เช่นอะไร คุณอาจจะมีการเงิน ลับๆเข้ามาก็ได้ คุณอาจจะได้จากการเงินจากใครล่ะ ญาติพี่น้องคุณเองก็ได้ มาช่วยเหลือคุณก็ได้นะ อันนี้ก็ต้องดูนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะ แล้วถ้าเราเรื่องของความรัก ก็เตือนในเรื่องของคนที่มีคู่ คนที่มีคู่เนี่ย เราก็มองเรื่องของความรักเนี่ย ดาวศุกร์อยู่เรือนวินาศ อยู่เรือนวินาศเนี่ยนะก็มองให้มองส่งมุมก่อน เรื่องความรักของคนมีคู่ก็อาจจะมีความเข้าใจกันดี อาจจะเป็นการซื้อของหรือให้เงินทองกันก็ได้เกิดขึ้น แต่ถ้ามองในมุมลบ มุมลบปุ๊บเนี่ย เพราะว่าศุกร์อยู่ในเรือนจันทร์ คือความมีเสน่ห์ ความเจ้าชู้ คือก็ต้องระวังเนาะ ทั้งหญิงทั้งชายแหละ ว่าไอ้ความมีเสน่ห์ความเจ้าชู้ของคุณน่ะ มันอาจจะส่งผลปัญหา ให้ มีปัญหาเกิดขึ้นได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้ามีปัญหาคุณจะได้ ตัวบุคคล หรือใครเนี่ยเข้ามาไกล่เกลี่ยคุณนะคะ เพราะอย่าลืมนะ เพราะอยู่ในเรือนจันทร์ยังไงก็ไม่ใช่คู่ขัดแย้ง ยังไงคุณก็สามารถมีคนมาช่วยไกล่เกลี่ยในเรื่องความรักได้เหมือนกัน อันนี้คือคุณมีคู่นะ แต่ถ้าคนโสดเนี่ย ถ้าความรักคุณอยู่ในเรือนวินาศ ก็มองไว้สองมุมก่อน มุมแรกก็คือมุมบวกก็คือว่า ให้สังเกตว่า อาจจะมีคนใกล้ตัวคุณน่ะ ชอบคุณอยู่ คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ หรือบางคนความรักคุณไม่ชัดเจน คุณก็ต้องหาสาเหตุให้เจอว่าทำไมไม่ชัดเจน หรือบางคนน่ะ ความลับคุณน่ะเป็นความลับที่ไม่เปิดเผย คุณก็ต้องหาสาเหตุให้เจอว่าทำไมไม่เปิดเผย เพราะอะไร แต่ในมุมมองนึงเนี่ย มุมด้านลบอ่ะ ความรัก มุมลบอ่ะ ความรักคุณมีปัญหา ให้คุณต้องแก้ไข คืออะไรล่ะ คนโสดอ่ะ ความรักอย่างเงี้ย ก็ต้องมองว่าเราอาจจะไปเป็นมือที่สามโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้ หรือคนที่มาชอบเราเนี่ย เขามีคนของเขาแล้วหรือยัง อันนี้นะก็ฝากไว้นะในเรื่องของความรัก ก็เลยมองว่าถ้าความรักของใครไม่สมหวัง ชาวราศีสิงห์ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเนี่ย ไม่ต้องเสียใจ คือเสียใจเสียใจได้ เอาสักวันสองวันร้องไห้ก็พอ แล้วก็ลุกขึ้นมายืนสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมความเป็นเจ้าป่าของคุณสิ คุณมีความเข้มแข็งอะ ล้มแล้วคุณต้องลุกขึ้น และในเรื่องความรักเองนะก็มองว่ามันไม่มีใครผิดใครถูก แต่เพียงว่ามันอาจจะไม่ใช่คนของเราเท่านั้นแหละ และอย่างหนึ่งบางคนอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองตัวคุณอยู่ ก็อาจจะช่วยเขี่ยคนที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณก็ได้ อันนี้นี่ก็ฝากไว้ทุกคนไตร่ตรองกันดูนะ ทีนี้คลิปนี้มันเป็นคลิปสั้นก็มีแค่นี้ค่ะ ก็ไว้เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปกัน แล้วก็มากดติดตามกดแชร์ต่างๆเนี่ย ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ขอบคุณนะคะ